สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้มารู 23 BC 23M นะครับลานเมจิก ตัวสวยตัวใช้งานน้อย มีอีกหนึ่งตัวนะครับ เพราะว่าเมื่อเช้านี้ตัวมารูสีน้ำเงินเนี่ยรู้สึกว่ามีหลายท่านโทรเข้ามาก็เลยทำตัวนี้ขึ้นนะครับ ตัวนี้เป็นลานเมจิกจริงๆขายอยู่ 3,800 นะครับผมเอา 3,600 รวมส่งแล้วกันนะครับแบ่งกันไปใช้ นะครับ ของแถมก็จะมีใบมีดใหม่บังหญ้าแล้วก็สายสะพายดูคันเร่งก่อนนะครับ คันเร่งตัวนี้พวกผมจะเรียกมันว่าปากเป็ด นะครับคือมันแว้นได้ค้างได้นะครับมันเป็น2 step คันเร่งหลักคือตัวนี้สีดำ เวลาเรากำ แบบนี้นะครับนี่ฮะจะเร่งรอบเรียกรอบก็นี่นะครับ จะเอามันออกก็ได้นะสีส้มเนี่ยเอาออกได้ก็จะเป็นเร่งค้างได้นะครับ วิธีการนะสวิตช์ปิดเปิดอยู่ตำแหน่งนี้ น้ำหนัก4โลกว่าเองครับนิดๆนะครับ4โลประมาณ4โล3ขีด ไม่หนักไม่หนักผู้หลักผู้ใหญ่แม่บ้านนี่ได้เลยสวิตช์ปิดเปิดอยู่ตรงนี้นะฮะ ดันขึ้นบนเปิดดันลงล่างปิด วิธีการเล่นเมจิกเนี่ยง่ายมากเลยเดี๋ยวผมจะลองให้ เด็กๆดึงดูนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นผู้สูงวัยเนี่ยง่ายเลย เดี๋ยวให้เจ้าโด้ สตาร์ทลูกลากแล้วก็ปล่อย เห็นไหม อีกทีนึงลูกอีกทีนึงเปิดสวิตช์ยัง โอเค เนี่ยฮะง่ายไหมครับแม่บ้านผู้สูงวัยได้หมดเลย มารูยาม่าเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมนะครับยังยืนยันนะครับเพราะว่าอะไหล่เยอะ ยิ่งเยอะแล้วก็ถูกด้วยนะครับอะไหล่ถูกไม่แพงนะครับมีทุกชิ้นส่วนให้เบิกนะครับ ตัวนี้เอา 3,600 รวมส่งนะครับลานเมจิกสตาร์ทนะครับง่ายๆนะครับน้ำหนักเบา สั่งซื้อได้เลยครับสวัสดีครับ